สวัสดีค่ะ คลิปที่จะฝึกในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของการฝึกอาบน้ำค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ขอให้ผู้ปกครองค่ะ พาลูกไปที่ห้องน้ำค่ะ ให้ลูกถอดชุดที่ใส่ออกให้หมดนะคะ ตรงช่วงนี้นะคะ ฝึกให้เขาใช้ผ้าเช็ดตัวนุ่งก็จะดีนะคะ ฝึกตรงใกล้กับห้องน้ำค่ะ สอนให้ลูกเปิดก๊อกฝักบัวอาบน้ำนะคะ แล้วก็สอนให้เขาหมุนตัวไปมาใต้ฝักบัวค่ะ ให้ตัวเปียกชุ่มนะคะ เพื่อที่จะล้างสิ่งสกปรกออกจากตัวค่ะ แล้วก็ปิดก๊อกน้ำนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็ให้เด็กนำสบู่มาถูบริเวณฝ่ามือนะคะ อาจจะใช้เป็นสบู่ก้อนหรือสบู่เหลวก็ได้ค่ะ ฝึกให้เขากดนะคะแล้วก็นำฟองสบู่นะคะ ไปถูสบู่ให้ทั่วตัวค่ะ โดยเริ่มถูจากคอค่ะ แล้วก็ไหล่ถูไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงใต้วงแขนทั้งสองข้าง หลังจากนั้นค่ะ ก็ให้เขาถูสบู่ไปให้ทั่วตัวนะคะ เมื่อถูสบู่จนทั่วตัวแล้วค่ะ เป็นช่วงที่ฝึกให้เขาล้างตัวให้สะอาดนะคะ ให้ล้างสบู่ออกโดยการเปิดฝักบัว ใช้มือถูคราบสบู่ออกจนมั่นใจว่าไม่มีคราบสบู่หลงเหลืออยู่ที่ตัวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใช้ผ้าเช็ดตัวที่เราเตรียมไว้เช็ดเบาๆจนตัวแห้ง ค่อยๆเช็ดเบาๆนะคะ เริ่มตั้งแต่หน้าไหล่ส่วนกลางลำตัว จนกระทั่งเท้าทั้งสองข้าง ก็เป็นอันเสร็จในเรื่องของการฝึกอาบน้ำในครั้งนี้นะคะ ผู้ปกครองลองไปทำดูนะคะว่าลูกของเราจะสามารถฝึกได้ไหมคะ ที่สำคัญก็คือว่าเราต้องฝึกเขาบ่อยๆค่ะ ฝึกด้วยความใจเย็นนะคะ ทดลองดูนะคะ ลองฝึกดูค่ะ สวัสดีค่ะ